วันนี้จะให้มาดูลีกฟุตบอลที่มีความเข้มข้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ทีมที่พูดถึงคือทางด้านบอนบี้นะครับบอนบี้จะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของทางด้านอย่างทีมอย่างอาอูดนะครับผลงานเนี่ยสูสีทั้งคู่ แล้วตอนนี้นะครับผลงานร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่เลยในขณะนี้นะครับเวลาตอนนี้นะครับไปดูเรื่องฟอร์มกันหน่อยนะครับฝั่งบอนบี้เนี่ยนะครับห้าเกมหลังไม่แพ้เลยนะครับเสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างอาอูดนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปล่างต้นนะครับว่าผลงานของอาอูดดีมากๆครับเสมอเกมเดียวนะครับวันนี้สูสีมากๆแต่บริษัทนะครับเปิดมาคู่นี้นะเปิดมาให้ทางเจ้าถิ่นนะอย่างบอนบี้เนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ด้วยกำแพงทุกอย่างนะองค์ประกอบนะครับก็คือยังให้ทางบอนบี้เนี่ยเล่นในถิ่นเหนือกว่านะครับไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับวันนี้บอนบี้จะใส่ใครนะครับมีทางด้านโยซิปนะครับรัตเซวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างมาทิอัสนะครับคราสการ์เดนนะครับลงบัญชาการให้กับทีมอย่างบอนบี้ส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างอาวุธนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นก็ต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับเอาที่ดีที่สุดมาพบนะครับเป็นทางด้านแพทริกนะครับมอร์เดนเซนนะครับลงบัญชาการให้กับทางอาวุธ ยังมองนะครับวันนี้ซื้อใจในบ้านนะครับแม้ว่าสถิติหรือฟอร์มจะเท่ากันก็ตามวันนี้มองไปที่เกมได้ใจนะครับอย่างบอนบี้ ศูนย์จุดห้า ครับ